สรุปผลการเรียนรู้ หน่วยที่ 1 มนุษย์กับการพัฒนาที่ยั่งยืน จากการเรียนการสอนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เราทราบถึงแนวทางการพัฒนาที่ผ่านๆมาของมนุษย์ ที่เป็นการพัฒนาเพื่อความสะดวกสบาย และความพึงพอใจส่วนบุคคล ผ่านการบริโภคสินค้าและบริการชนิดต่างๆ มากไปกว่าการจำกัดอัตราการบริโภค เพียงแค่ความจำเป็นในการดำรงชีวิตเท่านั้น และนั่นก็คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อม และปัญหามลภาวะ ที่เกิดขึ้นกระจายตัวไปตามจุดต่างๆรอบโลก โดยในบางครั้งมลภาวะนั้นๆ ก็อาจสามารถขยายตัวไปได้ในวงกว้างกว่าแหล่งกำเนิดของมลภาวะเอง เช่นการเกิดฝนกรด ก็อาจเกิดกับพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปจากโรงงานอุตสาหกรรมต้นเหตุ หรือแม้แต่มลพิษด้านน้ำเสียก็เช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศของพื้นที่นั้นๆ อย่างไรก็ตาม การที่ปัญหาความเสื่อมโทรมและมลภาวะ ไม่ได้เกิดขึ้นทุกพื้นที่เท่าๆกัน จึงอาจเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่มองเห็นปัญหาเรื่องความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมและปัญหามลภาวะ เป็นเรื่องไกลตัว เพราะตนเองไม่ได้เป็นผู้ประสบปัญหากับตัวเองเป็นประสบการณ์ตรงนั่นเอง แต่จริงๆแล้วปัญหาความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมและมลภาวะนั้น มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิด เพราะเราทุกคนก็ยังอยู่บนโลกใบเดียวกันนั่นเอง และองค์ความรู้ของมนุษย์เรื่องธรรมชาติ ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม ก็ยังคงมีจำกัด เกินกว่าที่จะทำให้เราเข้าใจในปรากฏการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราลองดูจากตัวอย่างของปรากฏการณ์โลกร้อน ซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของมนุษยชาติทุกคน เราก็จะพบว่าปัญหาความเสื่อมโทรมและมลภาวะต่างๆที่เราเคยมองข้ามกันไป ตั้งแต่อดีต ตั้งแต่คนรุ่นก่อนๆ นั่นเองที่รวมกันเข้าจนเกิดเป็นปัญหาภาวะโลกร้อนที่กำลังเริ่มแสดงผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ทุกคนในปัจจุบัน และหากเราทุกคนไม่เร่งปรับปรุงรูปแบบการบริโภคทรัพยากรธรรมชาติ ให้ส่งผลกระทบที่น้อยลงต่อสิ่งแวดล้อม ก็มีความเป็นไปได้สูงที่คนรุ่นต่อๆไป จะต้องประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมที่หนักขึ้นไปเรื่อยๆ รวมทั้งปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรด้วยเช่นกัน หากเราจะเปลี่ยนอนาคต แล้วก็คงต้องเริ่มเปลี่ยนกันจากปัจจุบันก่อน ถ้าช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ เท่าที่แต่ละคนจะมีความรู้ความสามารถ ก็น่าจะเป็นก้าวแรกที่ดีของอนาคตอันใกล้และที่ไกลค่ะ เริ่มต้นกันก่อนที่การบริโภคทรัพยากร ถ้าเราต้องการให้การใช้ทรัพยากรเป็นไปอย่างยั่งยืน คนแต่ละคนก็ต้องไม่บริโภคเกินสัดส่วน fair share ของตนเอง โดยสัดส่วน fair share นี้ไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นเพียงเส้นมาตรฐาน เป็นเครื่องเตือนใจ และเครื่องมือในการเปรียบเทียบสัดส่วนการบริโภคเท่านั้น ทั้งนี้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อง fair share สามารถศึกษาได้จากลิงก์ที่ให้ไว้ในเอกสารค่ะ อย่างไรก็ตามรูปแบบของสัดส่วนการบริโภคในปัจจุบัน มีแนวโน้มสอดคล้องไปกับฐานะทางเศรษฐกิจของผู้บริโภค มากกว่าความจำเป็น ความเพียงพอ หรือสัดส่วนมาตรฐาน คนที่มีฐานะทางการเงินดี จะมีโอกาสในการบริโภคมากกว่าผู้ที่มีฐานะยากจน และยิ่งมีอัตราการบริโภคมาก ก็ยิ่งสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นไปอีกด้วย ประชากรในประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดี ก็มีโอกาสและอัตราในการบริโภคทรัพยากรมากกว่าประเทศที่มีฐานะทางการเงินด้อยกว่า ซึ่งนี่ก็คือประเด็นหลักด้านความเหลื่อมล้ำทางการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามในอนาคตอันอีกไม่ไกลนี้ ความเหลื่อมล้ำทางการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ อาจไม่มีเพียงแค่มิติด้านเศรษฐศาสตร์เท่านั้น แต่จะมีมิติของรุ่น หรือเจเนเรชันด้วยเช่นกัน โดยคนรุ่นใหม่จะมีโอกาสในการบริโภคน้อยกว่าคนรุ่นเดิมนั่นเอง เราอยากจะให้เป็นเช่นนั้นหรือเปล่าคะ ปัญหาจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เราประสบกันในคนรุ่นเรานี้ มันจะไม่แค่คงความรุนแรงอยู่ในลักษณะนี้ มันมีแต่จะทวีความรุนแรงขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อๆไป หากพวกเราไม่ปรับปรุงแนวทางการบริโภคให้มีความยั่งยืนมากขึ้น ก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนที่เราจะสูบใช้ทรัพยากรของโลกซะจนโลกสูญเสียความสามารถในการหมุนเวียนทรัพยากรได้ทัน ก่อนการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต รวมทั้งมนุษย์เรานั่นเอง และเมื่อเราเรียนชั่วโมงนี้จบลงแล้ว ขอให้ผู้เรียนทุกคนลองทำกิจกรรมท้ายชั่วโมงกันเป็นการบ้านนะคะ โดยอยากให้ผู้เรียนลองแสดงความคิดเห็นกับแนวความคิดของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ต้องการให้คนในยุคปัจจุบันกับคนรุ่นถัดๆไป มีสิทธิและโอกาสในการบริโภคเท่าเทียมกัน โดยผู้เรียนคิดว่าเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย หรือไม่อย่างไรกับแนวคิดนี้บ้างคะ โดยให้เขียนแสดงความคิดเห็นตอบมาในกระดานสนทนากันนะคะ และเมื่อเราเข้าใจภาพรวมของแนวความคิดเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนกันแล้ว ในสัปดาห์ต่อๆไป เราก็จะได้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์สู่สิ่งแวดล้อมสรรสร้างกันต่อไปค่ะ